รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทฟงสุยหนึ่งหกแปดร่วมกับ
น้ำดื่มช้างผู้สนับสนุนหลักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ช้างชื่นชมทุกชัยชนะ
ถั่วลิสงกรอบตาโกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ดฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อนภูมิใจเสนอรายการเจ้าสัวพาอิ่ม สวัสดีท่านผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการเจ้าสัวพาอิ่มนะฮะสัปดาห์นี้ผมก็นะฮะนำพาด้วยมาครับมารับประทานอาหารนะฮะอร่อยๆนะฮะสไตล์ของคนไทยนะฮะแต้จิ๋วที่อยู่ในเมืองไทยนะฮะแต่ภัตตาคารแห่งนี้นะครับมีนะครับสาขานะครับอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับเดี๋ยวมาติดตามชมดีกว่าว่าในเดือนนี้นะฮะจะเป็นที่ไหนนะในสัปดาห์แรกนะครับเอาละทุกท่านก่อนที่จะไปติดตามชมทางรายการนะต้องขอบคุณนะฮะสปอนเซอร์นะที่ให้การสนับสนุนทางรายการนะครับและอีกทั้งนะฮะยังเป็นวัตถุดิบนะฮะในขั้นตอนแรกนะครับในการปรุงอาหารคือน้ำนะฮะก็คิดถึงนะฮะสะอาดใสมั่นใจได้น้ำดื่มช้างนะครับฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อนนะครับถั่วลิสงกรอบตาโกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ดนะฮะและต้องขอบคุณนะฮะ All New Isuzu D-Max นะครับปิกอัพรุ่นใหม่หมดนะครับปิกอัพสำหรับคนทั้งโลกนะฮะที่นำพาผมกับพี่องบ้านนะครับมารับประทานอาหารอร่อยๆนะสไตล์นะเจ้าสัวพาอิ่ม ถ้าอยากจะรู้นะก็รับชมในช่วงแรกนะช่วงเจ้าสัวอิ่มตาครับผม ช่วงเจ้าสัวอิ่มตาสนับสนุนโดย
น้ำดื่มช้างผู้สนับสนุนหลักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ช้างชื่นชมทุกชัยชนะ
ฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อนก่อนอื่นมาถึงนะให้เชฟตีช่วยแนะนำตัวนิดนึงฮะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อคุณแสงเกียรติบำรุงฮะเชฟตี
คุณแสง
เกียรติบำรุง
เกียรติประมูล
เกียรติบำรุงครับ
เกียรติบำรุง
ครับผม
โอ้มีเกียรติต้องบำรุงไว้นะ เชฟตีทำงาน ด้านเชฟมาแล้วกี่ปี
ก็ยี่สิบปีได้แล้วครับ
ยี่สิบปีท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวถามเชฟตีว่าภัตตาคารแห่งนี้ชื่อว่าภัตตาคารอะไรครับ
อ่าปิงหูฉลามครับ
ปิงหูฉลาม
ครับ
เป็นอาหารสไตล์ไหนฮะ
เป็นอาหารสไตล์แต้จิ๋วนะฮะ
แต้จิ๋วแต่จิ๋วนั่งเลยนะนี่แต้จิ๋วป่ะ
ครับผม ครับ
แต้จิ๋วด้วยแซ่อะไร
แต้ตั้งครับ
อ้าวแซ่เดียวผมแม่จับมือหน่อยครับแม่ แซ่ตั้งเหมือนกันเลยอ้าวแต่ถามก่อนวันนี้จะเสนอทั้งหมดกี่เมนู
วันนี้มีนำเสนอนะฮะมีปูผัดพริกสิงคโปร์
ปูผัดพริกสิงคโปร์นะฮะแล้วอะไรครับผม
ครับผม แล้วก็มีกระเพาะปลาผัดกุ้ง
กระเพาะปลาผัดกุ้ง
แล้วหูฉลามน้ำแดง
โอ้โหโอ้โหอันนี้แม่ปูผัดสิงคโปร์ใช่ไหมฮะ มันแตกต่างกับปูของไทยยังไงฮะ
แตกต่างกันตรงที่
เครื่องเคียง
ครับเครื่องเคียงพริกแกง
โอ้แล้วอันนี้อะไรฮะอันนี้พริกสิงคโปร์เลยเหรอ
เป็นพริกชี้ฟ้า
ของสิงคโปร์
ของของไทยครับ
ของไทยแล้วมันทำไมถึงสิงคโปร์คือไงนะอธิบายนิดนึงเชฟตี
รสชาติ กับพริกแกง ต่างกันฮะ
โอ้พูดง่ายว่า วัตถุดิบเนี่ยเป็นของคนไทยแต่ส่วนผสมเนี่ยเป็นสไตล์ของ คนสิงคโปร์
ใช่ฮะ
มาถามก่อนว่าและเมนูต่อไปเป็นเมนู
กระเพาะปลาผัดแห้งครับ
กระเพาะปลาผัดแห้ง
ครับผม
เลย มีเครื่องเคียงมีอะไรบ้างฮะนี้
ตัวนี้เป็นซอสฮะ
ซอส
ซอสประจำร้านปิงเลย
เนื้อ
ทำกันทุกวันใหม่ๆตัวนี้เป็น
และเมนูนี้ฮะ
หูฉลามน้ำแดง
โอ้ เป็นอันนี้เครื่องเคียงเขาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้โหที่หูฉลามนี่มันพิเศษยังไงฮะเชฟตี
เรา กระบวนการ ล้าง อะไรอย่างนี้ฮะเรา
ครับ
ไม่เหมือนกับที่อื่นเขา
อืมล้างโซดาช้างเลยเหรอ
ใช่ครับเราใส่โซดา
เลยเพื่อเพื่อมันกรอบ
ล้างโซดา กรอบแล้วก็
สะอาด
อ่าฮะสะอาด
อืมแล้วของคุณเนี่ยหูฉลามของคุณเนี่ย คุณเลือกยังไงเออแตกต่างที่อื่นยังไง มันดียังไงมันเกรดไหนเอออย่างนี้ดีกว่า
เรา เราเลือกขนาดก็ประมาณสิบสี่นิ้วขึ้นไปฮะ
สิบสี่นิ้วยังไงสิบสี่นิ้วนะฮะความยังไงฮะ
ความยาวจากตรงนี้สิบสี่ตอนแรกเขาจะมาโต้งยาวขนาดนี้สิบสี่นิ้วแล้วมีกระดูกมาเราต้องมานั่งเลาะออกและล้างออก
อ๋อ โอ
กว่าจะได้ตัวนี้ก็ประมาณสามวัน
้ สามวัน ผมให้คุณนำเสนอวิธีการทำอาหารดีกว่าสามเมนูนี้
อ่ะฮะ
แต่ก่อนอื่นทำเนี่ยถามนิดนึงคุณเอาโซดาช้างมาทำไมมาเอามาผสมอะไรฮะ
อ้อม มาล้างฮะ
ปอบเบี้ยเลยเหรอล้าง
ล้างกระเพาะปลาครับ
เพราะปลาล้างยังไงทำไมทำไมทำไมต้องใช้โซดาช้างล้างฮะ
ให้เขาก็ได้กัด ล้างคราบ
อ๋อ
ไขมันคราบคาวของข้างในออก
อ๋อนี่นี่ผู้ชมฮะ นี่นี่อ๋อล้างข้างในเลยอ่ะเดี๋ยวล้างให้ดูหน่อยได้ไหม
พอเราแช่ไปสักพักก็จะเริ่มนิ่ม
อ๋อเหรอแล้วก็ตัด
ต้องตัดนะเพราะไม่งั้นจะซึมเข้าไม่ไม่ถึงข้างใน
อ๋อต้องตัดอ๋อ อันนี้แช่ไปกี่นานนะเชฟตี
ก็ประมาณสักห้านาทีครับ
ห้านาทีออกมาเป็นอย่างนี้ถูกไหมฮะเอาท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเนี่ยผมให้เชฟตีเนี่ยสาธิตวิธีการทำกระเพาะปลาดีกว่านะครับผมเรียกว่ากับเมนูเลยนะฮะ
ใช่ครับ ได้ครับ กระเพาะปลาผัดกุ้งครับ
กระเพาะปลาผัดกุ้งนะฮะแล้วก็ตามด้วย
ปูผัดพริกสิงคโปร์
ปูผัดพริกสิงคโปร์แล้วก็ตามด้วย
หูฉลามน้ำแดง
หูฉลามน้ำแดงเอาท่านผู้ชมฮะชมเลยครับ
咚七咚锵，哇哈哈！阿公啊欲煮咸，阿嬷欲煮正，阿公啊欲煮咸，阿嬷欲煮正，两个相拍拢破鼎，咿呀彼哆隆咚七咚锵，哇哈哈！
ท่านผู้ชมฮะนี่นิดหนึ่งเราทำสดๆจริงๆเราไม่มีการเฟกใช้โซดาถึงสามขวด นะฮะ ในการ ทำความสะอาดนี่ น้ำอย่างนี้เลยนะ
เนี่ยเราไล่จากด้านบนนะเอียงจานสักหน่อยหนึ่ง
อืมอืม
จากนั้นเราก็ใส่หูฉลามลงไปเลย
เพราะว่า เดี๋ยวนี้นะเขาใช้โซดาเพราะว่าไม่ต้องใช้ผงฟูใช่ไหมฮะ อาจจะเป็นสารเคมีได้ใช่ไหมฮะ
ครับผมนี่เราปูเป็นตัวตัวนะ
ครับ
สด
ครับ
ๆมานึ่งมาต้มแล้วแกะ
อืม โอ้โห นี่ฮะปูอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชม
เนี่ย
นี่เลยฮะ
จะจะไซส์เล็กกว่านั้นหน่อย
เหรออันนี้ไซส์เท่าไหร่ฮะเนี่ย
ตัวตัวนี้สิบสองขีดครับ
สิบสองขีด
งั้นเริ่มใส่ซอสนะฮะ
ครับ
ชอบทานเข้มข้นหรือว่าจืดหน่อยครับ
อ่าชอบเข้มข้นนะฮะ
阿公也欲煮咸，阿嬷欲煮正，两个相拍拢破鼎，咿呀彼道拢当七东墙，哇啊啊！阿公啊欲煮咸，阿嬷欲
ทีนี้เราก็ ต้มเคี่ยวสักพักหนึ่งให้เขารสชาติซึมเข้าไปในเนื้อหูฉลาม
โอ้ แม่ท่านผู้ชมสุดยอดนะผมว่าอีกหนึ่งเมนูคงไม่ไหวแล้วเพราะว่าปูจะหนีเรื่อยเลย นะ
นะคงจะร้อนหน่อย
คงร้อนนะเอาละท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวพักสักครู่ก่อนแล้วกันแล้วพบกันในช่วงของเจ้าสัวอิ่มท้อง
ใช่ครับ ครับ
อีกหลากหลายเมนูที่เชฟดีจะปรุงอาหารแล้วก็ไปชิมกันในช่วงหน้า
ครับผม
ตอนนี้พักสักครู่ก่อนนะครับ
คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้ กี่วัน เวลามีเหลือกันเท่าไร ชีวิตจะเป็นแบบไหนคงต้องเลือกเอา แต่ตัวของเราใจของใครของมัน
ทุกที่เป็นเวที
ชีวิตจะเป็นแบบนี้
คนดูมีอยู่ทั่วโลก ที่เหลือ
คง
อยู่ที่ฝีมือ
ไม่ว่า
ช้าง Music Contest ชิง สามแสน บาทกับกีตาร์ล่าฝัน พร้อมประสบการณ์มันบนเวทีกับ Body Slam
มีดีก็โชว์ออกมา ชีวิตของเรา ใช้ซะ
มาชิมกันถั่วมันทุกเม็ด อร่อยอร็ดทุกเม็ดมันมัน โกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ด โกแก่มันทุกเม็ด
ช่วงเจ้าสัวอิ่มท้องสนับสนุนโดย
น้ำดื่มช้างผู้สนับสนุนหลักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ช้างชื่นชมทุกชัยชนะ
ถั่วลิสงกรอบตาโกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ดฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อนครับผมท่านผู้ชมก็มาพบกันในช่วงของเจ้าสัวอิ่มท้องนะฮะก็ต้นช่วงนะช่วงเจ้าสัวอิ่มตานะฮะก็จะเป็นเชฟตีนะฮะที่มาสาธิตนะฮะวิธีการทำอาหารนะครับเอาละเดี๋ยวก่อนอื่นมาในช่วงนี้คุณหนิงช่วยแนะนำตัวนิดนึงฮะ
ค่ะ ค่ะ วลิกาตั้งเรือนรัตน์ค่ะ เป็นเอ่อ General Manager ของปิงเอ่อ Restaurant Group ค่ะ
อ่าครับผมเป็นผู้จัดการทั่วไปนะของปิงกรุ๊ปเลยนะครับผมเอาท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวมาลิ้มมาชิมมาลองนะในช่วงของเจ้าสัวอิ่มท้องนะผมขอเริ่มก่อนในเมนูนี้ครับเพาะปลาดีกว่าต้องลองจิ้มด้วยซีฟู้ดดูนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ซีฟู้ดของเราก็จะปั่นเอง ส่วนผสมของเราเอง
เผ็ดจี๊ดจ๊าดจริงๆแม่สุดยอดเอาละขอลองเมนูนี้อันนี้หูฉลาม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หูเป็นหูนะ
ค่ะ ที่นี่จะเน้นเป็นหูใหญ่พิเศษ
โอ้โหเนี่ยผมนะช้อนตักไม่ขึ้นนะเพราะมันใหญ่มากนะ นี่ฮะ ลองน้ำซุปก่อนนะ
ค่ะ
เยี่ยมจริง เมื่อกี้เชฟที่ถามว่าจะเอาเอาเข้มหน่อยไหมเข้มหน่อยไหมบอก เข้มแต่มันยังไม่ ไม่รู้พูดยังไงมันกลมกล่อมจริงๆ
ค่ะ
ต่อไปเป็นเมนูไหนครับผม
ขอเป็น ขาห่านอบบะหมี่ค่ะ
ขาห่านอบบะหมี่นะครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะค่ะ
อันนี้สนราคาหม้อเท่าไหร่ฮะเนี่ยคุณหนิง
อันนี้ก็ สี่ร้อย บาทค่ะ
โอ้
ราคาไม่แพง
โอ้
แล้วก็บะหมี่ของเราก็จะเป็นบะหมี่ไข่ ก็จะไม่เป็นแป้งๆ เป็นไตๆ ก็จะเป็นนุ่มลิ้นค่ะ
อืม เมนูต่อไปครับผม
ค่ะ ก็จะเป็น กุ้งแม่น้ำอบวุ้นเส้น
อืม ท่านผู้ชม
ต้องทานคู่กับกุ้งกุ้งแม่น้ำเราจะคัดไซส์มา
เหรอ เหรอ
ค่ะ จะต้องเป็นไซส์แบบนี้
โอ้นี่ไข่เลยฮะ
อ่า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง
หนึ่งนะฮะหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่นะฮะ
ค่ะที่ตะกี้เชฟตีได้ แนะนำไป
แนะนำนะฮะอันนี้เป็น
ค่ะ มีกันเชียงกับก้าม
อันนี้กันเชียงว่ายน้ำเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อต้องว่ายน้ำกันเชียง
ต้องว่ายน้ำกินเข้าไป
โอ้เหรอฮะ
อ่า ปูส่วนที่อร่อยที่สุดคือกันเชียงกับก้าม
ครับกันเชียง กับขอลองน้ำก่อนได้ไหม
ได้ค่ะ
ว่าเผ็ดขนาดไหน อืม เข้าใจแล้วฮะว่าคนจีนเนี่ยมันทำไม ทำไมถึงไม่ชอบทานเผ็ดเพราะว่าเผ็ดมากจะทำให้รสชาติของอาหารเนี่ย
เปลี่ยน
เปลี่ยนไป
พอเราไปทานอย่างอื่นก็จะไม่อร่อยเท่าค่ะ
อืม
จริงๆแล้วทานเนี้ยต้องทานคู่กับขนมปัง ก็จะได้อีก อีกรสชาติหนึ่งใช่
อีกฟิลหนึ่ง อืม
เข้ากันไหมคะ
บอกเหม็ง ขออนุญาตนะฮะ
ค่ะ ทานปูให้อร่อยต้องใช้มือ
ใช้มือนะ
ใช่ค่ะ
สุดจะบรรยาย สุดจะพรรณนา นี่อะไรฮะ
ออส่วนค่ะ
อ้อส่วน
ค่ะ ออส่วน หอยนางรม
นะฮะ เหรอ
อันนี้ทานคู่กับซอสพริก
เหรอ
ค่ะ ความอร่อยของจานนี้ก็คือแป้งที่เอามาทำ
อืม
จะต้องเอ่อเป็นแป้งที่คัดสรรมาแล้ว มีส่วนผสมที่ต้องผสมเพิ่มไม่ให้แข็งเกินไปใช่ไม่เหนียวแล้วก็ไม่แข็ง
แล้วก็ไม่เหนียวจนเกินไปด้วย อันนี้ต้องทานแบบจิ้มนะอันนี้ชอบแบบชอบแบบเผ็ดใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้เผ็ด
เฮ้ยผมชอบแบบหวานนะฮะ
อันนี้จะออกเป็นเผ็ดหวานนิดหน่อยค่ะแต่ก็เผ็ดโดดก็กลับมาที่ซีฟู้ดน้ำจิ้มของเรา
โอ้เหรอ โอ้ไม่ได้ หอยนางรมนี่ไม่มีกลิ่นคาวเลย
ไม่มีค่ะ
เพราะบางที่เนี่ยโอ้โหทานไปอือหือ ทานปุ๊บนี่มีกลิ่นคาวมาเลยกลายเป็นข่าวคาวเลยนะไม่ดีฮะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมอันนี้เมนูอะไรฮะ
อันนี้เป็นข้าวหน้าเป๋าฮื้อ
ข้าวหน้าเป๋าฮื้อ
ค่ะ
อืม ผมผมนำเสนอได้ไหมฮะ
ค่ะ
ลองหาไข่ดาวนะไม่สุกสักฟองนึงโปะไปนะ
<laughs>
แม่เบอร์ผมเป็นคนชอบกินไข่ดาว
อ๋อค่ะเดี๋ยวจะลองให้เชฟตีส
ลองดูนะอ่าลอง
ทำดู เป็นเมนูใหม่
นี่เท่าไหร่ฮะส่วนราคา
สี่ร้อยค่ะ
สี่ร้อย
ค่ะ
ต่อไปลองเลยฮะ
ของหวานค่ะ
ของหวานโอ้โหนี่ท่านผู้ชม เมื่อทานเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องขอมีหวานใจหน่อยนะเพราะยังไม่หวานใจเลยฮะสุดยอด
โอนี่แปะกล้วยของเราก็เป็นสไตล์แต้จิ๋ว
ขอบอกเลยว่าฟักทองเนี่ยปกติผมไม่เคยชอบทานเลย
อืมค่ะบางคนจะบอกว่ามีกลิ่นนิด
แต่พอทานแล้วมัน ใช่
ค่ะ
แต่พอนี่เข้าไปมันกลมกล่อม
ใช่
มันเข้ากันได้ดีดีดี
ค่ะ
นะฮะ
ก็เผือกแล้วก็ฟักทองของเราก็นึ่งเองทำเองค่ะทั้งหมดก็คือจะต้องดูแลวัตถุดิบเองทั้งหมด
เหรอ อืม อืม เยี่ยมจริงๆ ท่านผู้ชมสุดยอด ขอ รับรองในความอร่อย
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณหนิงมากขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะฮะแล้วต้องขอบคุณนะทีมผู้บริหารนะครับผมของปิงหูฉลาม
ใช่ค่ะ
นะฮะที่ได้เอื้อเฟื้อนะฮะให้ผมได้มาบันทึกเทปรายการก่อนจะจากลาในช่วงนี้คุณหนิงฮะช่วยเชิญชวนนิดนึงฮะใครที่ไม่เคยแวะเวียนมาชิมมาลิ้มมาโรงนะฮะปิงหูฉลามเชิญชวนครับ
ค่ะ ก็เชิญได้ที่ปทุมวันปรินเซสนะคะติดอยู่กับทางห้างมาบุญครองอยู่ชั้นสองค่ะ
ติดต่อได้ที่เบอร์อะไรบ้างครับผม
ก็จะมีเบอร์ศูนย์ สอง หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด ห้า ห้าค่ะ
ถ้าคนจีนได้จิ๋วว่าคังหยีละอีกอีกซีฉิกซางโง่นะลองพระเตียงเลยนะอะไรมึงเขาไอ้ฮ่าที่เปิดแล้วปิดกี่โมงครับ
ก็เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าถึงห้าทุ่มค่ะ
เอาละท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวพักสักครู่นะฮะแล้วพบกันในช่วงของเจ้าสัวอิ่มกายส่วนจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวตามเจ้าสัวผมมาฮะพักสักครู่ครับ
คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้ กี่วัน เวลามีเหลือกันเท่าไร ชีวิตจะเป็นแบบไหนคงต้องเลือกเอา กับตัวของเราใจของใครของมัน
ทุกที่เป็นเวที
ชีวิตจะเป็นแบบนี้
คนดูมีอยู่ทั่วโลก ที่เหลือ
คง
อยู่ที่ฝีมือ
ไม่ว่ากัน
ช้าง Music Contest ชิง สามแสน บาทกับกีตาร์ล่าฝัน พร้อมประสบการณ์มันบนเวทีกับ Body Slam
มีดีก็โชว์ออกมา ชีวิตของเรา ใช้ซะ
มาชิมกันถั่วมันทุกเม็ด อร่อยอร็ดทุกเม็ดมันมัน โกแมันทุกเม็ดมันทุกเม็ด โกแก่มันทุกเม็ด
ช่วงเจ้าสัวอิ่มกายสนับสนุนโดย
น้ำดื่มช้างผู้สนับสนุนหลักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ช้างชื่นชมทุกชัยชนะ
ฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน ช่วงนี้ก็จะนำพาได้ครับมาท่องเที่ยวนะฮะโดยการ ปั่นจักรยานนะครับที่กองทัพเรือสัตหีบ เดี๋ยวมาติดตามชมดูว่าที่กองทัพเรือสัตหีบนะครับ มีสถานที่ที่ปั่นจักรยานเนี่ยเป็นที่ไหนบ้างแล้วก็บรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาติดตามชมดูครับต้องขออนุญาตนะฮะเปลี่ยนชุดแต่งกายเป็นชุดจักรยานนะครับแล้วก็มีหมวกกันน็อกด้วยนะครับผมเพื่อความปลอดภัยครับไปเลยครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับพี่
ครับ ครับผมผมนาวาตรีพิทักษ์เกียรติเสวตวิหารีนะครับเป็นผู้ช่วยหัวหน้าส่วนวิชาการและประชาสัมพันธ์ของศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือแห่งหนึ่งครับ
อืม ครับมดครับมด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 มันเข้าไปแล้วครับ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับมันกัดไม่เป็นไรนะครับผม
<laughs>
ครับท่านผู้ชมฮะเมื่อกี้บอกมีมดนะครับพี่บอกว่าไม่เป็นไรครับมดกัดดีกว่าอย่าคนรักกัดนะ แล้วถามพี่พิทักษ์เกียรตินะครับว่าที่นี่นะครับผมอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลเนี่ยสายพันธุ์ไหนบ้าง
ครับ ในส่วนของเรานะครับจะดูแลอยู่สองสายพันธุ์นะครับก็คือพันธุ์เต่ากระกับเต่าตะหนุนะครับเพราะว่า
ครับ เต่ากะกับเต่าตะหนุ
นะครับในเขตอ่าวไทยเนี่ยจะมีสำรวจเจออยู่แค่สองชนิดนะครับก็คือเต่ากระกับเต่าตะหนุเท่านั้นเอง
อืม ครับผมครับ
ถ้าไปทางฝั่งอันดามันก็จะเพิ่มมาอีกสองชนิดก็คือเต่ามะเฟืองกับเต่าย่า
อืม
นะครับในเรื่องของงานด้านการอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลนะครับกองทัพเรือก็ได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม
ครับ
นะครับโดยได้รับมอบพื้นที่บริเวณเกาะครามเกาะอีลาเกาะจาน
ครับ
นะครับมาอยู่ในการดูแลของกองทัพเรือ
ครับผม
ซึ่งทั้งสามเกาะนี้เป็นแหล่งที่เต่าทะเลในเขต อ่าวไทย
ครับ
มาวางไข่เป็นจำนวนมาก
อืม
นะครับมากที่สุดในในในพื้นที่อ่าวไทยแล้วนะครับ
เอาละเดี๋ยวมาถึงแล้วเดี๋ยวให้พี่พิทักษ์เกียรติพาผมเนี่ย ไปดูข้างในดีกว่าว่าเป็นบ่ออนุบาลยังไงบ้างแล้วขออนุญาตปล่อยเต่าสักตัวหนึ่งแต่ไม่แต่ผมไม่ปล่อยไก่นะ
อ่า ยินดีครับ ได้ครับยินดีครับ <laughs> ไม่ปล่อยแน่ครับได้
อ่าไปเลยครับ ครับผมเต่าใหญ่นี่ตัวเต่าอะไรฮะ
อ๋อเต่าใหญ่นี่ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเต่าตะหนุนะครับ
เต่าตะหนุ
ครับผม
อ๋อ
ลักษณะของเขาก็คือส่วนหัวเนี่ยก็จะเป็นลักษณะปากมนๆนะครับ
อ
ชายขอบืด้านข้างก็จะมนๆด้านบนกระดองก็จะเป็นสีน้ำตาลอมเหลืองจริงๆแล้วเนี่ย
ม แล้วนี่มันขาวๆนี่อะไรครับผม
นะครับขาวๆนั่นเป็นการลอกของเกล็ดกระดองของเกล็ดส่วนหัวของเต่านะครับ
อ๋อ แล้วเนี่ยฮะเต่าเนี่ยครับ
เต่าที่มีปากแหลมๆนั่นก็จะเป็นเต่ากระนะครับ
เต่ากะ
เต่ากระนี่สังเกตง่ายๆคือด้านข้างลำตัวซ้ายขวานะครับก็จะมีลักษณะเป็นหยักแหลมเหมือนฟันเลื่อย
อืม อืม
นะครับ ส่วนปากก็จะแหลมเหมือนปากนกเหยี่ยว นะครับไปหลบซ่อนกัน
เอาละเดี๋ยวไปดูส่วน
ส่วนบ่ออนุบาลครับครับ
เพาะเลี้ยง อนุบาลครับผมตามมาเลยครับ
ในนี้เรามีบ่ออนุบาลในปัจจุบันในเหลือสามบ่อนะครับอีกบ่อหนึ่งเราจัดทำเป็นโรงเลี้ยงสาหร่ายทะเลที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็จะเป็นลูกเต่ากระนะครับ
อืม ข้างหน้าเห็นอยู่ ครับ เต่ากะ
ครับเป็นลูกเต่ากระตัวก็จะเล็ก
อืมที่มันตายไปมันลอยอย่างนี้นิ่ง
อ๋อลักษณะธรรมชาติของลูกเต่านะครับก็คือจะนอนลอยนิ่งๆผิวน้ำเนื่องจากว่าตัวยังเล็กปอดก็ยังเล็กอยู่ยังดำน้ำอะไรไม่ค่อยเก่งนักการนอนหลับพักผ่อนก็จะลอยผิวน้ำแต่สังเกตส่วนหัวนะครับก็จะจมลงไปในน้ำนิดหนึ่ง
ๆอืม เหรอ อืม ถามหนึ่งแล้วงี้ใครครอบครองนี่ผิดกฎหมายไหม
ผิดกฎหมายนะครับเต่าทะเลปัจจุบันเป็นสัตว์คุ้มครองนะครับตามกฎหมายถ้ามีไว้ในครอบครองก็จะผิดกฎหมายครับสำหรับในส่วนของบ่อที่สามนี้นะครับ
เหรอ โอ้ ครับ
เรามีการเพาะเลี้ยงสาหร่ายทะเลนะครับ
อืม
ซึ่งมีอยู่สองสายพันธุ์ที่เรามาเพาะเลี้ยงได้นะครับก็คือสาหร่ายผักกาดกับสาหร่ายพวงองุ่น
อืม ท่านผู้ชมฮะวันนี้ก็ได้รับนะความรู้ดีๆเกี่ยวเรื่องเต่าแล้วเรื่องสาหร่าย
ครับ
ขอบคุณพี่พิทักษ์เกียรติมากขอบคุณครับ
ครับผมยินดีครับ
อ่ะพี่เชิญชวนหน่อยครับพี่
<laughs> ก็ในส่วนของการมาท่องเที่ยวศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลของกองทัพเรือนะครับก็ที่นี่ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านในการเดินทางมาเยี่ยมชมนะครับเราเปิดทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งนะครับจนถึงห้าโมงเย็นนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับในการมาเที่ยวเยี่ยมชมการอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลของกองทัพเรือนะครับในอำเภอสัตหีบแห่งนี้นะครับ
ครับท่านผู้ชมฮะก็เป็นไงบ้างฮะหลังจากชมแล้วนะว่าที่ผมไปปั่นจักรยานนะในในกองทัพเรือสัตหีบท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะดูแล้วอยากจะออกกำลังกายนะครับโดยใช้จักรยานก็เรียนเชิญนะฮะที่กองทัพเรือสัตหีบนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมและทีมงานนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ